สวัสดีครับยามเย็นๆตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วครับ มาใส่หนูครับพี่น้องมาเนี่ย ใส่วงเดือนครับ ถึงแปลงเสร็จ เอาชุดเก่ามาแปลงให้หมดเลยครับแปลงแบบนี้ไปเลย แบบที่ เห็ดเป็นคลิปไปนะครับ มันนี่เขาปะครับวันนี้มา test มา test ได้ครับ แต่มันเลือกเอาครับ เลือกเอาว่ามันที่เขา ข้าวโพดหรือที่เขากีไตครับ หนูตัวนี้ไม่โตครับหนูผมตัวนี้ เอาว่าท่านใดอยู่ ตัวนี้ผมเอาหลายรอบแล้วบออยู่ ใส่ดวงไอ้ใส่ดวงกับบ่เขา ใส่ข้าวโพดลองเบิ่งครับวันนี้ ใส่ดวงพร้อมใส่ข้าวโพดพร้อมวันนี้ เดี๋ยวบวงมาลงพร้อมครับลงจาก รอบๆเพิ่นนี่แหละ มีหนูอยู่ครับอยู่นี่เอา ไปสอบไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ยามหนูครับ กับวงเดือน โมมาใหม่ครับ เหยื่อข้าวโพดฉีดน้ำหอมครับ ดูพี่น้อง หนูที่มันเข้าตรงไหน มึงซอยกันดูครับ เดี๋ยวนะเชือกผมมา เข้าจุดโฟกัสไหม โอ้เต็มข้อครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ เต็มเต็ม ใส่ก็ด้วงครับด้วงอันนึง รวบมะเขา ไปขอไปเขาวงเดือนพี่น้องเลย จุดแตกครับ ลงอันละคูอันละคู เต็มข้อครับพี่น้องวงเดือนเก่าๆเอามาโม่ไหมครับ อ่ะโอเคครับไป ไปพยายามหลังอื่นกันต่อเลย เมื่อกี้ไปเอามาอีก หมูต้องขาวสองตัวครับหมาเห่ากระโพดผมให้พระไทยครับ พยายามหมายต่อไปครับ โอ้โหมือมันลมซะเนาะ เป็นยังไง ไม่โตเขาเลยปะ โอ้นิ่งพี่น้องไหมไม่หนูวะพี่นะ ก็ให้กัดหนากัดยังอยู่ เอ้ย นิ่ง โอ้ยกล่องมันก็สั้นแต่ว่า มันใส่หดดวงใส่หด โอ้เดือนว่าเขาได้พี่น้องเลย อุ้ย เอาไปเพิ่งดวงกันครับอันนี้ดวงนี้อยู่อันหนึง ก็เพิ่งเดือน มันก็ว่าเขา เออ ว่ามันตายอยู่พุ่นเหรอดิ แกยากเว้ยดิ เห็ดแนวใหม่อยู่ แกยากปะนี่ โดยที่ไม่ต้องมัด พอปุ๊บเสียบปั๊บเสียบปั๊บ ใช่ละ ดวงเลย มีตัวบ่ดวงก็บ่มีตัวพี่น้องเลย เออยังดินด้วยพี่น้องเอาเอา ยังดินเนาะ ถือวงเดือนนี่นี่ เอ้าหนูพุกครับพี่น้อง โอ้หลุดทะเนาะถือขาเอาแล้ว หนูพุกถือขาพี่น้อง อยู่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ย เดี๋ยวจับหางก่อน โอ้ นี่ครับ วงเดือนครับ หลุดซะเนาะพี่น้องเอ้ย หลุดซะเนาะเดี๋ยวผมผมปลดออกกันนะครับเด้อ ใจเย็นๆเดี๋ยวผมปลดออก จุดนี้อีก สามหลังพี่น้อง เห็นไหม โอ้ มันมีห้อยพันเลยพี่น้องเลย อืมอืมโอ้นี่ เอ้ย ไม่ดีดง่ายเด้อ ใช่ปะ สองหรือสามวะ ลงหงละบันเอาพี่น้องเอาบันเนี้ย มีหมายพี่เด้ ดวงบ่เอาเลยพี่น้องเอ้ยดวง ดวงไม่เอาเลยใช่หรออีกลังนึง เอาลงมาสองลงมาสามนักหนึ่ง นี่ก็บ้าเอาเลยบ่มีโต บ่มีโตพานเลยพี่น้อง ไม่มีตัวผ่านเลยครับ ไปดูหมายต่อไปเลยครับ พี่น้องเอ้ยครับ หมายนี่มีแต่หนูหน่อยๆเลยมีแต่ลูกหนูครับ โอ้ย เบิ่งตัวหนูนะครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งตัวหนูผมจะได้ปล่อยอยู่ โอ้ยหน่อยๆ อึ๊บอึ๊บ <laughs> ต้องดูตัวหนูพี่น้องเอ้ย ลูกมันครับ ลูกหนูน้อย แอนแมนไปใส่ปะแม่มันหนีหรอบ่ ทั้งบวงทั้งดวงครับผมลงหนีเบิดเลย ลงกาว่าจะเอาตัวตัวนี้มันได้ มึงดูครับตัวมึงตัวมันถือดูพี่น้องเลย มึงดูครับลูกใส่เดียวกันเบิดเลย โอ้ย เละเลยครับพี่น้อง เอามึงเอาครับ รุ่นเดียวกันครับ ที่เด็ดป้อยครับตัวนั้น อืมมีหลาเอ้ยมันถือกันในน้อยนะ ดวงบ่เข่าเลยพี่น้อง นี่มันไปใส่ หาเบิ่งครับใส่ ใส่เป็นหลายครับอยู่นี่ มันก็บ่ถือเลยต่ำอยู่ อันนี้ลั่น ลั่นแบบไหนวะ ลั่น ลั่นแบบไหนวะ ขาดเอาแล้วพี่น้องเอ้ย ถือเมียมันครับขาดขึ้น ขาดเซยมันนี่ไหม ผมดักหมดเลย ดักทางออกทางเข้าหมดเลย นิ่งครับ ว่าตาม นี่ก็นิ่ง ทางนี้เดียว ทางนี้ก็นิ่งครับ ใส่หลัดดักทางหมดเลย <coughs> ไม่อยู่เลยครับ ไม่ต้องลูกมันหนูหน่อยเต็มเลย เอา ผมใส่ดวงกับว่าเขา ใส่ซุ้มนี่ก็บ่ติด แต่ว่าตัวนี้ลัน ลันบ่อยู่ ดวงบ่เขาเลยครับ มีแต่หนูหน่อยมันนี่แหละ แม่มันก็ ก็เบาลูกไปนะ ผมเก็บดวงกันครับ ดวงไม่เข้าเลย ดวงสามสี่อัน ผมไปหนูหน่อยตัวนี้ก่อน ค่อยมาเก็บมัน โอ้ยกัดตัวน้องกัดผมบ่ทีนี่ ไปครับหนูน้อยตัวนี้ นะ ตั้งกล่องไว้ก่อน จะกัดบ่ว่าตัวน้อยอยู่ไหม จะกัดกูเด้อ อืมเราปล่อยให้ลูกเราปล่อยให้ อืม อืมเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นลูก อืมเดี๋ยวผมดึง โอ้ยนี่เพิ่งไปอย่างนั้นล่ะ อึ๊บ มาไว้ครับพี่น้องกันเลย <laughs> ไปละหูมัน ไปเขาหูลูกไป ไปเขาหูเด้อไป ไปแล้วครับ เอาเอาไปนะครับปล่อยไปมันไง เอา สรุปแต้มกันนะครับอันนี้ สรุปยอดครับอันนี้สรุปแต้มครับ กับเหยื่อข้าวโพดฉีดน้ำหอม นี่หนูพุกสองตัวครับ หนูพุกน้อยอีกสองตัวปล่อยครับ หนูนกขาวสองตัว รู้สึกว่า น้ำที่ท่วมกับดักผมเพิ่นสูบน้ำใส่ ซุ่มในบ่ท่วมก็พอได้อยู่ครับอันใดซุ่มท่วมก็ เปอร์เซ็นต์หน่อยที่จะได้เพราะคันถือตะเว้นก็จะได้ อ่ะบ่เป็นหยังครับหาอยู่หากิน พอได้กินครับมื้อนี้สี่ตัว ฝากกันนะครับกด ไลค์กดติดตามให้นะ เพื่อเป็นกำลังใจที่เฮ็ดคลิปต่อไปครับ อีกจากอีสานพรานสปอร์ตอึดเวียกทีมเบิ่มหน้าวัง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ